เรามาดูดวงรายวันของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ ว้าว วันนี้คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ โชคเด่นมากนะคะ โชคเด่นมากไพ่เงินขึ้นเต็มเลยนะคะ วันนี้คุณจะมีโชคนะคะ วันนี้คุณจะมีโชคนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ วันนี้การเงินคล่องมือนะคะ หลายๆคนจะได้ไปทำบุญนะคะ วันนี้จะได้ไปทำบุญไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ กับคนที่คุณรัก วันนี้คุณจะมีโชค คุณจะได้เดินทาง เดินทางได้โชคได้ลาภนะคะ วันนี้เงินดีมากนะคะ ไพ่เงินขึ้นเต็มเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้คนวันอาทิตย์นะคะเฮงมากนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือทะเบียนรถนะคะ ทะเบียนรถแล้วก็เด็กให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือ สีส้มนะคะ สีเหลือง สีแดงนะคะ สีม่วงให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 219 นะคะ 219 นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ